สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมานั่งดูมันสำปะหลังตื่นตาตื่นใจประทับใจสุดๆครับทั้งดกทั้งใหญ่ทั้งยาวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับว่ามีการดูแลไร่มันสำปะหลังของตัวเองอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม มากับภรรยาครับ
นี่ครับแนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันชื่อ
ไร่มันสำปะหลังแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
15 ไร่ค่ะ
15 ไร่มันสำปะหลังตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่วินัย
ตอนนี้อายุ4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนแล้วใช่ไหมครับพันธุ์อะไรครับ
ครับผม พันแขกดำครับ
แขกดำโอ้โหนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ4 เดือนแขกดำมาได้ขนาดนี้นะครับ เทคนิคการดูแลมันสำปะหลังของพี่วินัยคืออะไรครับ
เทคนิคของผมก็คือใช้โฟร์ทรี ไป3 รอบแล้วก็ใช้อะมิโน black ไป1 รอบแล้วครับ
แล้วจะฉีดอีกไหมครับ
ก็ตั้งใจว่าจะฉีดอีกครับสัก1 รอบ เพราะ
ตั้งใจจะฉีดอีกเนาะ
ครับ
ครับแล้วแปลงนี้ใส่ปุ๋ยไปหรือยังครับ
แปลงนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่แต่รองพื้นครับ
ใส่แต่ปุ๋ยรองพื้น
ครับ
ทำไมถึงยังไม่ใส่ปุ๋ยครับ
ก็สภาพฝนมันไม่ค่อยตกอะครับ แห้งแล้ง
ฝนมันไม่ตกแห้งแล้งใส่ปุ๋ยไม่ได้เนาะ
ครับ ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฝนตกไม่มากครับ
แต่ฉีดพ่นโฟทีกับอะมิโนแบคได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคเลยครับแล้วแบบนี้คิดว่าการใส่ปุ๋ยของเราจะได้ลดต้นทุนไหมครับ
ได้ลดต้นทุนแน่นอนครับผม
ได้ลดต้นทุนแน่นอนนะ
ครับ
การใช้โฟทีกับอะมิโนแบล็กนะครับสภาพต้นนะครับทั้ง การลงหัว นะครับแล้วก็ลักษณะของใบทนต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็ทนต่อโรคแมลงอย่างไรบ้างครับ
ฉีดโฟทีเข้าไปเนี่ย ตามที่เราดูสภาพต้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยแล้วก็ใบเนี่ยใบก็จะกลางใบบางใบแผ่สวย ข้อป้องนี่ก็คือถี่แล้วก็ คุยหัวดูนี่หัวน่าพอใจมากเลยครับ
เป็นที่พึงพอใจมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ทองลีครับเห็นมันสำปะหลังของนะครับของแปลงเราเป็นแบบนี้เป็นรู้สึกอย่างไรครับ
ก็ปลื้มใจค่ะ
ปลื้มใจเนาะ
จ้ะ
ครับ